สาม สอง
หลังจากที่พาทุกท่านค่ะไปรับชมด้านนอกตัวรถกันไปแล้ว เดี๋ยวจะพาทุกท่านมารับชมภายในกันด้วยค่ะ กับตัว Ford Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก นั่นเอง เดี๋ยวมารับชมด้านในกันเลยค่ะ ถ้าเป็นภายในค่ะ มาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ค่ะ ในตัวรุ่นนี้นะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วค่ะ หน้าจอ ดิสเพลย์ ตัวนี้ให้มาเป็นขนาด แปด นิ้วเลย แล้วก็สามารถตั้งค่าการใช้งานค่ะ เพื่อดูระบบภายใน มีโหมดให้เลือกถึง หก โหมด แล้วก็ดูตัวหน้าฟอนต์นะ ข้างหน้าตรงนี้จะบอกว่าได้เลยว่าสวยมาก แล้วก็เหมือนกับว่าเขาใส่ตัวระบบเพิ่มเติมเข้ามาด้วย ตรงที่เราจะเห็นว่าตอนนี้หน้ารถของเราค่ะ ตำแหน่งพิกัดตอนนี้อยู่บริเวณไหน อ่า อยู่บริเวณทางตอนใต้ตอนเหนือหรือว่าอยู่ยังไงใช่ไหมฮะ นี่ก็ขึ้นตัว เอ็น อี มา แล้วก็ทางฝั่งของตัวเลน แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างทางฝั่งด้านหน้าตรงนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าการปรับเปลี่ยนการตั้งค่าหรือว่าตัวหน้าเมนูต่างๆเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวอาจีขอดูตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่ามันจะมีการตั้งค่าเหมือนกันไหม หรือว่าเปลี่ยนจากตรงไหนไปบ้างหรือเปล่า อันนี้ก็ลองใส่เป็นตัวปกติ อ่า ก็จะเป็นด้านนี้ นี่ตัว เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม จริงๆก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะ อ่า ถ้าเป็นในส่วนของเอ่อหน้าจอ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ว่าจะเป็นตัวไฟด้านหน้า แล้วก็ทางฝั่งของตัวสัญลักษณ์ด้านบนที่มีเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ ผู้อ่ามาต่อกันที่โหมดด้วยเมื่อกี้ลืมเลย โหมดค่ะ มีเพิ่มมาให้ หก โหมด ปกติ โหมดประหยัดค่ะ โหมดลากพ่วงค่ะ โหมดถนนลื่น โหมดโคลนร่องค่ะ แล้วก็โหมดทรายค่ะ นี่ แล้วก็มีให้เราเลือกปรับการขับขี่การใช้งานด้วย มีไฟแจ้งเตือนสถานะการใช้งานตัวระบบต่างๆค่ะ พวงมาลัยค่ะ ที่มาพร้อมกับพวงมาลัย นี่ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ แล้วก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าด้วย เป็นตัวพวงมาลัยที่มีตัวด้ายที่เป็นสีส้มนี่ก็ยังคงความเอกลักษณ์ของ Wildtrak อยู่ค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นการเข้าหน้าเมนูการใช้งานของตัวระบบการเดินทาง ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียง มีระบบตัว Cruise Control มีตัวขับเตือนเอ่อเตือนก่อนการชนด้านหน้า แล้วก็จะมีตัวขับตามคันข้างหน้า มีตัวรักษารถให้อยู่ในช่องทางค่ะ อันนี้ก็เราสามารถเลือกมี limit ในการใช้งานได้เลย ด้านหลังของพวงมาลัยค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟสูง ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวการปัดน้ำฝนค่ะ มาที่จอกลางกันบ้างค่ะ Display Center ค่ะ ตัวนี้ก็ มีตัวมุมมองของตัวกล้องเพิ่มเติมเข้ามานะ เพราะว่าปกติแล้วจะเห็นแค่จุดนี้ หนึ่ง จุด แล้วก็ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ยาวๆลงมาตรงนี้นะ แต่เนี้ยมีเพิ่มเข้ามา สอง จุด ที่แปลกไป อันนี้ด้านหลังไม่มีคนยืนอยู่ มองเห็นได้ชัดขึ้น ตอนนี้กล้องชัดแจ๋วเลยนะ แล้วก็ตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ทางฝั่งด้านหน้า นี่มีทางฝั่งของวิมุมมองแบบนี้ด้วย นี่มีตัวกล้องให้มาแบบนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ทางฝั่งด้านหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มีตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ แต่พิเศษขึ้นมาก็จะมี สอง กล้องแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวบันทึก ตัวนี้ก็ใช้กล้องใช้กับรถพ่วงเท่านั้น ก็คือเวลาเราพ่วงตัวเรือหรือว่าพ่วงไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นต่างๆก็แล้วแต่เนาะ ในการลากพ่วงเราก็สามารถใช้ตัวปุ่มนี้ได้เลย ก็ถือว่าทำปรับขึ้นมานะในรุ่นนี้ นี่มาดูที่ตัวรถกันบ้าง เอาเมื่อกี้เราจะเห็นนะว่าการส่องสว่างในโซนต่างๆ ตัวนี้ทำเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกัน เราสามารถเปิดดูการใช้งานของตัวนี้ นี่การ ส่องสว่างในโซนต่างๆได้ นี่ค่ะ เราก็สามารถเปิดการใช้งาน เปิดปิดการใช้งานตรงนี้ได้ นี่ นี่ค่ะ มีทางฝั่งด้านหน้า ด้านข้าง เราอยากจะเปิดตรงไหน เราสามารถเปิดการใช้งาน นี่ค่ะ ทางฝั่งด้านหน้า เราจะปิดแล้วก็กดปิดได้เลย ด้านหลังมีตรงไฟกระบะด้านท้ายด้วย นี่ นี่ค่ะ ก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะ กับตัวระบบ ด้านนี้ค่ะ มาดูกันที่ตัวรถกันบ้าง ถ้าเป็นตัวรถเนี่ยเข้าเมนูด้านนี้นะ อันนี้พาจัดเต็มมาก ควบคุมค่ะ การควบคุมโหมดออฟโรดเสียง รายการโทรศัพท์ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ นี่แล้วก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันรักษาระยะห่าง มีควบคุมรถให้อยู่ในช่องทาง ระบบ การชนด้านหน้า ถ้าตัวรถยนต์เนี่ยก็จะมีตัวรอบเดินเบา เตือนมีคนอยู่เบาะหลัง คือจะมีระบบเตือนให้ ทั่วไป ตัว General เนาะ ก็จะมีภาษา มีอุณหภูมิ มีการใช้งานของตัวหน้าจอ อย่างนี้การเชื่อมต่อ อย่างที่เห็นได้ชัดก็จะมีตัวปุ่มเพิ่มแอปพลิเคชันของตัวส่องสว่างขึ้นมาค่ะ มาต้องฟังด้านล่างกันบ้างค่ะ ทางด้านนี้หน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันเหมือนเดิมนะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของอตัวปุ่มที่เปิดการใช้งานของตัวระบบปรับอากาศที่สามารถเปิดเป็นแบบอัตโนมัติก็ได้ หรือว่าจะใช้ปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาก็ได้ค่ะ สามารถเลือกดูได้ตามการใช้งานของเราได้เลย ฝั่งด้านล่างก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นแท่นชาร์จ wireless charge แบบไร้สาย พอร์ต ยู เอส บี พอร์ต Type C ค่ะ มีช่องวางของให้ มีช่องวางของด้านหน้า มีฝั่งของตัวช่องวางขวดน้ำ วางแก้วน้ำ วางแว่นตา สามารถวางได้ตรงด้านนี้เลย เกียร์เป็น Electronic Shifter ค่ะ เป็นเกียร์ e-shifter แหละ แล้วก็จะมีตัว หุ้มหนังสีดำเดินด้ายสีเหลืองค่ะ เบรกมือไฟฟ้า แล้วก็โหมดการใช้งานอ่ะให้ดูตรงฝั่งของ Drive Mode ก่อน ตัวนี้เราสามารถเลือกได้เป็น two high four high four low แล้วก็มี โฟร์ เอ แบบ full time ค่ะ ในตัว Ranger Wildtrak มีการขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้เราได้ใช้งานแบบ full time ด้วย ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ ระบบ Auto Start Stop อ่ามีปุ่มเปลี่ยนโหมด ปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ แล้วก็ตัวช่วยถอยจอดอัจฉริยะค่ะ มันก็จะมีในระบบมาให้ ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำเดินด้ายสีเหลือง ช่องวางของค่ะ ก็จะเป็นช่องวางของขนาดใหญ่ มี power outlet charge ด้านในให้ มาดูกันว่าภายในตัวเบาะค่ะ ยังใช้งานเป็นตัวไหนอยู่เนาะก็ก็ตามเอกลักษณ์ของ Wildtrak เลยค่ะ เขาก็จะเป็นเบาะหนังมีตัวฟอนต์ Wildtrak นี่มีหัวหมอนหนังเดินด้ายสีเหลืองด้านข้างค่ะ มีตัวคาดสีดำแล้วก็เบาะที่ให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วย ปรับเอนปรับเลื่อนได้เลย ปรับด้านหลัง นี่ที่สำคัญปรับยกขึ้นได้ด้วยค่ะ นี่ดันขึ้นดันลงได้ด้วยปกติแล้วอะถ้าฝั่งของผู้โดยสารอะส่วนใหญ่อะจะไม่สามารถดันขึ้นได้หรือว่าดันลงได้ได้แค่เดินหน้าถอยหลังปรับเอนเบาะขึ้นปรับเอนเบาะนอน แล้วก็ใช้งานของตัวเบาะด้านหลังเท่านั้นแต่เนี่ยมียกขึ้นให้ด้วยนี่เผื่อใครอยากจะมองทัศนวิสัยด้านหน้าเนาะทางฝั่งของฝั่งของช่องเก็บของด้านบนตัวนี้เป็น soft กดได้ค่ะ สามารถกดการใช้งานได้มีกล่องเก็บของข้างบนให้ใช้งานค่ะ ทางฝั่งด้านล่างตรงนี้ก็จะมี ช่องวางของค่ะนี่ทางนี้จะเป็นช่องวางของให้มีไฟ ambient light ให้ใช้งาน มีกล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือค่ะ มาต่อกันที่ด้านบนค่ะนี่ที่ด้านบนก็จะมีไฟส่องสว่าง มาดูที่บังแดดกันด้วยที่บังแดดเป็นสีดำนะ แล้วก็มีกระจกให้ใช้งานทั้งผู้โดยสารแล้วก็ทางด้านคนขับด้วยค่ะนี่ช่องใส่ของสำคัญด้านบน ใส่แว่นตาด้านบน กระจกมองหลังค่ะ ตัดแสงอัตโนมัติด้วยนี่มีระบบตัดแสงอัตโนมัติมาให้ ในตัว Ford Ranger Wildtrak ค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก คันนี้ค่ะ ตัวระบบความปลอดภัยก็มีมาให้จัดเต็ม ระบบการขับขี่เพิ่มโหมดมาให้ถึง หก โหมด แล้วก็ใช้งานของตัวฟังก์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นแบบ full time ด้วยอ่ะเป็น four wheel drive เลย อยากจะลุย อยากจะลากพ่วง อยากจะใช้งานเเต็มรูปแบบสามารถทำงานได้หมดเลย แล้วก็มีระบบถุงลมนิรภัยที่ให้มา เจ็ด ตำแหน่งด้วยค่ะ นี่ราคาย้ำอีกทีค่ะ หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และสามารถ ลงทะเบียนหรือว่าเข้ามาทำการ test drive ได้ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เพียงติดต่อผ่านมาที่อาจิ New Car Family ค่ะ แล้วเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเปิดประสบการณ์ในการทดลองขับกับตัว วี หก คันนี้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวอาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ ไปกันเลยค่ะ